อเสวนาจะพาลานัง บัณฑิตานันจะเสวนา บูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคารมุตตมัง มงคลสูงสุดในพระคาถาที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีอยู่สามมงคลก็คือ ไม่คบคนพาลคบบัณฑิตและก็บูชาผู้ที่ควรบูชา พวกเราเห็นดีด้วยไหมนะ การที่เราเนี่ยไม่คบคนพาลในในพุทธกาลเนี่ยก็เห็นเลยว่า พระเทวทัตเนี่ยเป็นอาจารย์ของพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยเพราะพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยไปคบพระเทวทัตก็เลยทำให้ ไปปลงพระชนพระราชบิดาเพื่อให้ได้พระราชสมบัตินะทั้งที่เนี่ยโชคดีเนี่ยได้เกิดทันพระพุทธเจ้าแต่ไม่ได้เป็นพระอริยะก็เพราะว่าไปทำปิตุฆาตนะไปทำกรรมใหญ่ก็เลยทำให้ ไม่สามารถที่จะ บรรลุธรรมได้นะเป็นเพราะว่ามีครูบาอาจารย์ไม่ดีนะงั้นข้อนี้เนี่ยถ้าเราเนี่ยไปคบคนพาลแล้วเนี่ย อีกสามสิบเจ็ดข้อไม่มีทางจะสำเร็จได้เลยข้อนี้เลยต้องเป็นเรื่องที่สำคัญมาก พอเราไม่คบคนพาลข้อที่สองก็ทำให้เราเนี่ยมาคบบัณฑิตนะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยได้บูชาผู้ที่ควรบูชางั้นพระคาถาเนี่ยให้เริ่มต้นจากการที่เราเนี่ย ต้องเลือกครูเลือกคบคนที่ดีแล้วก็บูชาคนที่ถูกต้องนะ ก็ขอให้พวกเราเนี่ยเป็นทั้งคนที่เลือกคบคนที่ดีแล้วก็เป็นผู้ให้ลูกๆศิษย์ของเราหรือคนอื่นเนี่ยคบหาเป็นผู้ที่ควรบูชากันได้กันทุกๆคนทุกๆท่านเทอญนะ